สวัสดีครับ เจอกันทุกสองทุ่มที่ช่องนี้นะครับ ช่องของร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับ ตัวไหนน่าสนใจเด็ดๆ พี่ว่าพี่ต้องเอามาให้ดูนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยเป็น G-SHOCK สีดำ G-SHOCK นะครับ ยังไงมันก็จะเป็น G-SHOCK อยู่ คือในเงินที่ต้องจ่ายกับความทนทานที่ได้อะถือว่าคุ้มราคานะครับผม เพราะว่าคือบางคนเนี่ยเขาไม่ไม่ได้อยากได้ในการเป็นสายเหล็ก เพราะเขาใส่ลุยๆไม่รักษาไง ใส่แบบกระแทกกระทันถูไปถูมาอะไรเงี้ย หรือออกภาคสนามอะไรเงี้ยจะไปใส่สายเหล็กลุยภาคสนามมันก็ไม่ใช่เหตุใช่ไหมล่ะ ก็ต้องลงเป็น G-SHOCK ไป แล้วผู้ชายส่วนมากอ่ะจะเน้นแบบสีดำๆไง เพราะว่าบางทีมันไม่ต้องรักษาเยอะไง ใส่แล้วก็ลุยๆมันเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เปิดน้ำล้างๆไปให้มันสะอาดๆแค่นั้นเองครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ขายดี เพราะว่าหน้าตามันดูโอเค คือไม่ไม่โดดมากนะครับผม แล้วก็ดูเวลาง่ายนะครับ สีดำเรียกว่าพอดีพอดีอ่ะไม่เวอร์ไปเอางั้นดีกว่านะอ่ะดูตัวจริงนิดนึงนะครับ อ่ะ เห็นไหมมีอันนี้ก็เข็มสั้นเข็มยาวนะครับ บนหน้าจอเนี่ยบอกทั้งวันจันทร์วันอังคารวันพุธบอกเดือนบอกวันที่เปลี่ยนเป็นเวลาได้ด้วยนะครับอ่ะดูหลายๆมุมก่อนนะ เข็มนี่ดีอย่างนึงมันมีแต้มขาวๆไว้นึงพี่ว่ากลางคืนพอมองเห็นนิดนึงนะแล้วมันมีไฟด้วยไม่ต้องห่วงนี่ปุ่มกดเป็นแบบนี้นะ สายเป็นสายเรซินปกติตามมาตรฐาน G-SHOCK นะครับสายยางนั่นแหละภาษาบ้านๆเรียกสายยางนะเนาะเออ ฝาหลังกันน้ำได้สองร้อยเมตรนะครับกันสะเทือนนะครับมีระบบหลักๆที่ต้องใช้ครบนะมีระบบปลุกจับเวลาเวลาต่างประเทศมีไฟอะไรเงี้ยปลุกเลยนี้พี่ก็ไว้ตั้งเฉพาะตอนตื่นนอนตอนเช้าไปเราไปว่ายน้ำไปวิ่งนั่นเองนะครับคือใช้ง่ายๆนะครับในการพวกนี้นะครับผมเป็นสินค้าใหม่ครับของแท้ประกันศูนย์ ซี เอ็ม จี หนึ่งปีพร้อมกล่องคู่มือเป็นประกันศูนย์ครบๆนะครับผม ถ้าหานาฬิกาสไตล์ใช้งานง่ายๆสีดำๆนะ G-SHOCK ซื้อไปฝากเขาอะไรเงี้ยให้คนพิเศษอะไรเงี้ยพี่ว่าดูตัวนี้ด้วยนะคือขนาดเออขนาดประมาณ ห้าเซนห้าสิบมิลนะดูบนมือพี่นิดแต่มือพี่เล็กมากนะส่วนมากผู้ชายเขาจะมือใหญ่กว่าพี่นะ อ่ามือพี่อ่าประมาณเห็นไหม นะมันดูเข้มๆสวยดีนะเห็นไหมอืมหลายมุม ใช้งานง่ายๆไงนะผู้ชายเราไม่อะไรมากหรอกดูเวลาอะไรเงี้ยลุยๆหน่อยนะครับผมอ่ะ ประมาณนี้นะครับผมสนใจยังไงนะครับทักมาในไลน์ที่เขียนไว้ข้างบนครับหรือเบอร์โทรนะครับแอดจากเบอร์โทรก็ได้ถ้าไม่ถูกก็โทรมาปรึกษาพี่ได้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวสองทุ่มรอบต่อไปมีอะไรเด็ดๆเดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับขอบคุณมากครับจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้าครับเจอกันทุกสองทุ่มสวัสดีครับ